ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี สิบสอง ล้านบาทนะครับ การันตีถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทน สามแสนแปดหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นผลตอบแทนที่การันตีว่าได้แน่นอนนะ ยืนพื้นไว้ก่อนเลยนะครับนะเฉพาะตอนซื้อเลขเรียงนะ ซื้อเรียงกันเท่านั้นนะ ซื้อโดดกันเนี่ยไม่ได้นะครับ อาจจะ อาจจะไม่เท่านี้นะครับ เพราะนั้นใครสนใจลองดูนะว่าถูกรางวัลอะไรบ้างมาดูกัน ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เรามาดูรายละเอียดหลักเกณฑ์ของสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากมีโอกาสถูกรางวัลถึง สอง ปีนะครับ สิทธิ์การถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกัน หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อฝากครบ สอง ปีจะได้รับดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ โดยประมาณร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ สอง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมและ สอง พฤษภาคม สองห้า ของทุก ปีนะครับ หยุดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลนะครับ การรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล การรับเงินนะครับ โอนเงิน รางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับ หากหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควรที่จะดำเนินการนะครับ หลังวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ สาม ต้องสมัครใช้บริการ My อ่า Mobile Banking นะครับ หรือแอป MyMo สามารถทำรายการฝากถอนนะครับ ผ่านบริการ Mobile Banking MyMo ได้นะครับ สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับ อัยการและประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน สลากครบอายุนะครับ โอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งจำนวน ครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้ง รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองจำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้งนะครับ รางวัลละหนึ่งล้านบาท รางวัลที่สามจำนวนครั้งที่ออกรางวัลห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่จำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบครั้ง รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัลหนึ่งครั้ง รางวัลละ แปดร้อย บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับระยะเวลาการฝากฝาก สอง ปีนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถอนคืนจะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ การออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่หนึ่งของเดือน โดยทำการถ่ายทอดนะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ หรือ เก้า เอ่อ Facebook Live เก้า เอ็ม ซี โอ ที นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับ ซื้อ สิบสอง ล้านบาทจะได้รับนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น หน่วย หนึ่งแสนสองหมื่น หน่วยนั้น การันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย สี่ ตัวเลขละ แปดร้อย บาท จำนวน สิบสอง หมายเลขด้วยกัน แปดร้อย คูณ สิบสอง ก็ เก้าพันหกร้อย บาท เก้าพันหกร้อย บาทคูณ ยี่สิบสี่ นะครับ ตลอด เอ่อ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ สอง เท่ากับ สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาทรับไปเลย ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ยี่สิบห้า สตางค์คูณ หนึ่งแสนสองหมื่น หน่วย เท่ากับ สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถูกรางวัลทุกงวด งวดละ เก้าพันหกร้อย บาทคูณ ยี่สิบสี่ ก็ สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาท สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวก สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาท เป็น สิบสองล้านสามแสนแปดหมื่นสี่ร้อย บาท รับไปเลยนะครับ นี่คือการการันตีนะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันซื้อ ควบอะ มันซื้อ โดนที่ถูกรางวัลนะครับ มันก็เลยถูก แยกนะครับ อดอกเบี้ย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวกรางวัล สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาท เป็น สามแสนแปดหมื่นสี่ร้อย บาท นี่คือที่มานะครับของผลตอบแทนรวม ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้การซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ หรือสลากต่างๆเนี่ยข้อดีของตัวสลากก็คือ หนึ่ง เงินต้นไม่หายแถมได้อัตราดอกเบี้ย สาม นะครับ ได้ลุ้นรางวัลและมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีบางช่วงที่มีรางวัลที่เพิ่มขึ้นจากรางวัลเดิมนะ อันเนี้ยรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้านบาทนะครับ ในอนาคตมันจะมีเพิ่มขึ้นนะ มีโอกาสถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ